ก่อนจะไปรับชมฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง Smile Channel กับวันสบายๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันพระประจำเดือนมกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันพระประจำเดือนมกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีทั้งหมด สี่ วัน ดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง วันพฤหัสบดีที่ สี่ มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แรม แปด ค่ำ เดือนอ้าย ปีเถาะ สอง วันพุธที่ สิบ มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แรม สิบสี่ ค่ำ เดือนอ้าย ปีเถาะ สาม วันพฤหัสบดีที่ สิบแปด มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้น แปด ค่ำ เดือนยี่ ปีเถาะ และวันพระวันสุดท้ายในเดือนมกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้น สิบห้า ค่ำ เดือนยี่ ปีเถาะ และทั้งหมดนี้คือวันพระในเดือนมกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คติธรรมวันพระนี้ เนี่ย ให้มันนิ่ง สว่าง แจ้ง ดังเสาไฟ กายให้เป็นเสา เดิน ยืน นั่ง นอน ให้เป็นธรรมอยู่ทุกขณะ มันก็สว่างดั่งเสาไฟ ความหลง อวิชชาก็เข้าไม่ได้ ปัญหาก็เกิดไม่ได้ จากหนังสือภาษาใจ ภาษาธรรม โอวาทธรรม พระครูพิทักษ์ศาสนวงศ์ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมและติดตามค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ